ศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนนี้นะครับอาร์เซนอลโอ้โหสวมวิญญาณไอ้ปืนโตทะลักเดือดถล่มคริสตัลพาเลสเนี่ยยับเยินเลย5-0นะเหมือนอัดอั้นตันตูดนะฮะแล้วก็มาปลดปล่อย ระเบิดพลังนะครับก็ช่วยให้อาร์เซนอลเนี่ยขยับขึ้นมาอยู่บนอันดับ3ของตารางพรีเมียร์ลีกแล้วก็ไล่จี้นะครับหายใจรดต้นคอจ่าฝูงอย่างพวกพี่ๆเนี่ยเหลือแค่2แต้มนะก็ถือว่ากลับเข้ามาสู่เส้นทางแห่งการลุ้นแชมป์อีกครั้งหลังจากที่ออกอ่าวออกทะเลเนี่ยติดต่อกันหลายนัดเลยทีเดียวส่วนคืนนี้นะฮะโอ้โหใครเป็นคอบอลนะฮะแฟนบอลชาวไทยเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นค่ำคืนแห่งความสุขเลยนะครับช่วง 3 ทุ่มครึ่งเชียร์ทีมชาติไทยกันก่อนนะครับที่ PPTV ช่อง 36 นะฮะเราจะลงเล่นในรอบแบ่งกลุ่มนัดที่2กับโอมานเกมแรกเราโอเคนะโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจกระชากเสียงชื่นชมนะจากแฟนบอลชาวไทยเนี่ยทุกหมู่เหล่าเลยนัดแรกเราชนะคีร์กิสถานเนี่ย2-0จริงๆควรจะยิงได้เยอะกว่านี้ด้วยเกมรุกเล่นกันสนุกสนานเมามันมากในขณะที่โอมานนะครับเกมแรกเขาแพ้ซาอุดีอาระเบียมาเพราะฉะนั้นเกมนี้เขาไม่มีทางเลือกอื่นใดเขาต้องนะฮะพยายามเอาชนะเราให้ได้หรืออย่างแย่คือเสมอถ้าเสมอเนี่ยเขาจะต้องไปเจอกับคีร์กิสถานนัดสุดท้ายก็อาจจะไม่ดีอาจจะหลุดเป็นที่3เพราะฉะนั้นถ้าเขาเอาชนะทีมชาติไทยในวันนี้ได้นะโอกาสเขาจะดีขึ้นนะโอกาสที่เขาจะเข้ารอบเนี่ยสดใสขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็มีโจทย์เหมือนกันคือห้ามแพ้คือถ้าเราแพ้โอมานก็ลำบากดูจากฟอร์มนัดแรกนะก็อย่างที่เห็นกันอยู่ทีมชาติไทยก็ถือว่าทำผลงานโชว์ฟอร์มได้น่าพอใจนะน่าพอใจแล้วก็สมควรที่จะได้รับคำชมแม้ว่าคีร์กิสถานอาจจะเป็นทีมที่ใครๆก็เอาชนะได้อะไรแบบนั้นนะครับไทยกับโอมานนะถ้าดูจากอันดับโลกของฟีฟ่าโอมานเขาก็สูงกว่าดูจากชื่อชั้นชาติตระกูลเขาเป็นทีมตะวันออกกลางซึ่งเราไม่ค่อยชอบเจอกับทีมตะวันออกกลางเราเนี่ยแพ้ทางทีมจากตะวันออกกลางนะครับแต่โอมานสถิติเจอกับไทยเนี่ยไม่ได้ผูกขาดเหมือนเวลาไทยเจอซาอุไทยเจออิรักเจออิหร่านเจอคูเวตเจอกาตาร์อะไรอย่างเงี้ยไทยมักจะแพ้แบบอยู่ร่ำไปแต่เจอกับโอมานเนี่ยมันยังมีนะมันยังมีแบบสลับชนะบ้างคือไม่ถึงขนาดผูกปีนะไทยก็เอาชนะโอมานได้นะเท่าที่จำได้เนี่ยก็ในศึกเอเชียนคัพก็เคยเอาชนะได้นะตอนที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพเพราะฉะนั้นนะเกมนี้เราดูแบบสบายๆไม่ต้องเกรงไม่ต้องกดดันไม่ต้องซีเรียสมากนะครับเขาเหนือกว่านะครับด้วยรูปร่างด้วยความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยเขาอาจจะสูงนะครับแต่อย่าลืมตอนนี้ขุนพลช้างศึกของเราก็ไปค้าแข้งต่างประเทศหลายต่อหลายคนนะครับแล้วก็จัดทีม 11 ตัวจริงของมาซาทาดะอิชิอิออกมาแล้วเนี่ยมันก็ดูดีกองหลังก็เป็นกองหลังกองกลางมีวีระเทพป้อมพันธ์นะฮะมีตัวทำเกมอย่างสุภโชคสารชาตินะครับมีกองหน้าตัวเป้านะตอนนี้เรียกว่า เฉียบคมเด็ดขาดมากขึ้นอย่างสุภชัยใจเด็ดมีตัวริมเส้นที่ลากเลื้อยกินตัวคู่แข่งได้อย่างบดินทร์ผาลาอย่างสุพนัทเหมือนตาเล่นให้มันรัดกุมนะครับไม่ผิดพลาดง่ายๆเหมือนที่เคยผิดพลาดมาก่อนโดยเฉพาะยิ่งในเกมรับเกมรุกเนี่ยโอเคนะมันเป็นจุดอ่อนใช้จังหวะเปลืองใช้โอกาสที่ไม่ค่อยจะเด็ดขาดสักเท่าไหร่เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของทีมชาติไทยไปแล้วแต่เกมรับวันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดผมมองว่าเสมอได้นะฮะเราดีพอที่จะเสมอกับโอมานได้เผลอๆอาจจะยัดเยียดความปราชัยให้โอมานถีบโอมานตกรอบแรกแม่งไปเลยก็เป็นได้อีกเช่นกันนะจบทีมชาติไทยตอน 3 ทุ่มครึ่งต่อด้วยศึกพรีเมียร์ลีกนัดสำคัญฮะจ่าฝูงหนาวมากนะฮะพวกพี่พรีลิเวอร์พูล Red Machine หงแดงผู้อหังการโอ้โหเต็มยศเลยนะครับจะบุกไปเยือนบ้านของบอร์นมัธว่าแล้วขอย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะฮะถ้ายังจำกันได้ดีลิเวอร์พูลฮะระเบิดถังขี้ถล่มโถส้วมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยยับเยินแหลกสลายนะครับหมอสั่งให้ขมิบตูดวันละ300 ครั้งก็ยังไม่กระชับนะเหมือนเอาเครื่องตัดหญ้านะครับเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้ายัดเข้าไปในรูทวารหนักอัดแมนยูไป7-0โอ้โหฟอร์มต้องบอกว่าสยดสยองขี้เหี้ยเกมต่อมาไปเยือนนะฮะไวทาลิตี้สเตเดียมบ้านของบอร์นมัธนะทีมจากแดนใต้แพ้ซะอย่างนั้น <laughs> ถล่มแมนยูมา 7-0 ไปเยือนบอร์นมัธ แพ้เขาซะอย่างนั้นผมคิดในใจ อันนี้คิดในใจนะอย่าโกรธกันนะคิดในใจ แล้วมึงจะมาถล่มกู 7-0 ทำเหี้ยอะไรนะถ้ามึงเล่นแบบนี้แล้วมึงจะถล่มกู 7-0 เพื่อที่จะออกไปแพ้บอร์นมัธเพื่ออะไรนั่นคือผลงานของลิเวอร์พูลเมื่อฤดูกาลที่แล้วแล้วก็เป็นฟอร์มการเล่นของพวกพี่ๆเขาเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะคือฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงมันมีปัญหานะฮะเรื่องของการอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายตัวผู้เล่นนะครับอยู่ในช่วงที่แบบว่ากำลังเก่าไปใหม่มามันยังปรับจูนกันไม่ได้มีตัวผู้เล่นปัญหาบาดเจ็บอีกก็เลยลิเวอร์พูลก็เลยขึ้นขึ้นลงลงเมื่อฤดูกาลที่แล้วเลยไม่ติด top four นะครับก็ชนะแมนยูได้ 7-0 แต่ในขณะเดียวกันก็แพ้บอร์นมัธได้นะครับมาฤดูกาลนี้หงแดงไม่ใช่ทีมเก่านะฮะลิเวอร์พูล 2.0 เป็นทีมที่มาตรฐานสูงมากนะครับมีความสม่ำเสมอและที่สำคัญคือ Die Harder นะฮะบอกโลกว่าฆ่าตายยากตายยากจริงๆนะครับโดนนำมาก็สามารถที่จะพลิกสถานการณ์กลับมาได้ตลอดเลยถ้าทางที่ดีเนี่ยอย่าไปยิงนำลิเวอร์พูลเพราะเขาพลิกกลับมาได้ตลอดอย่านำเร็วนะแล้วก็เป็นทีมที่ไม่แพ้ใครตั้งแต่พลาดท่าแพ้สเปอร์ตอนนั้นก็เหลือ9คนคือพูดง่ายๆว่าถ้าเหลือ11คนคลับไก่อาจจะเอาชนะลิเวอร์พูล ไม่ได้นะครับเพราะนั้น ตรงนี้มันแสดงให้เห็นว่ามาตรฐานของลิเวอร์พูล 2.0 จากการทำงานของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยแม่งสูงมาก ขนาดไม่มีนะครับไม่มีโมซาร่าไปรับใช้ทีมชาติไม่มีวาตารุเอนโด นะฮะไม่มี โดมินิกโซบอสไลไม่มีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลนี่ไม่มีแอนดรูโรเบิร์ตสันนะครับไม่มีโชเอลมาติปไม่มีปัญหา นะฮะ no woman no cry <laughs> ไม่มีปัญหานะครับโอเคประสิทธิภาพนะครับความดุดันมันอาจจะลดลงไปที่ไม่มีซาร่าแล้วมันไม่มีใครทดแทนได้อย่างแนบสนิทด้วยเพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับแม้ว่าประสิทธิภาพในเกมรุกจะลดลงไปแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลจะหาทางเอาชนะคู่แข่งของตัวเองได้แม้จะไม่มีตัวเก่งอย่างซาร่าก็ตาม2เกมล่าสุดแสดงให้เห็นนะว่าไม่เสียหายเลยนะครับก็ดูแล้วเจนคล็อปคงจะจัดทีมเพื่อเอาชนะนั่นแหละนะครับตรงกลางไม่มีโซบอสไลแต่เคอร์ติสโจนฟอร์มกำลังมานะฮะแม็กอลิสเตอร์เล่นเป็นเบอร์6นะครับอีกคนหนึ่งก็อาจจะเป็นฮาวิเอเลียตหน้า3ตัวทางขวาโยกเอาลุยดีอาร์สไปเล่นเฮ้ยไม่ธรรมดาเล่นได้นะฮะทางซ้ายแนะนำเลยนะครับนะฮะอย่าไปใช้คนอื่นนอกจากดาวินนูนเยสเพียงคนเดียวเท่านั้นนะฮะซ้ายพออยู่ซ้ายมีพื้นที่ไม่ต้องกดดันนะไม่ต้องมาแบกรับว่าภาระจะต้องทำประตูมันเล่นได้สบายขึ้นนะเล่นได้แบบสบายใจมากขึ้นหน้าเป้านะครับก็ใช้โคดี้คักโปหรือดิโอโกโชตาแต่พวกพี่ๆบอกว่าดิโอโกโชตาลงตัวจริงยิงไม่ค่อยได้ลงมาเป็นตัวสำรองดีกว่าเพราะฉะนั้นเอาคักโปลงไปก่อนเอาลุงพลคักโปลงไปก่อนนะครับส่วนแผงหลังก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่มีเทรนต์นะฮะก็เด็กใหม่ก็ลงนัดที่แล้วก็เล่นได้ดีทางซ้ายก็โจโกคู่เซนเตอร์แบ็กนะฮะฟานได กับโกนาเต้ สถิติคู่นี้เจอกันปีที่แล้วฤดูกาลยาวแพ้ก็จริงแต่บอร์นมัธแพ้ทางลิเวอร์พูลนะฮะ9นัดล่าสุดแพ้ไป8ฟอร์มหลังบอร์นมัธดีขึ้นนะครับ10นัดล่าสุดชนะไป7นัด โดมินิกโซลันกี้อดีตเด็กหงก็ยิงกระจายไป12ประตูแต่วันนี้ผมบอกให้เลยผมกล้าพูดเลยนะฮะไม่ได้เอาใจพวกพี่ๆ ไม่ได้เลียไม่ได้อวยอันนี้พูดแบบจริงใจ นะพูดออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจ บอกเลยฮะว่าบอร์นมัธเดทหาแน่นอน